สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาไปทำยำนะคะ ยำใหญ่ใส่สารพัดนะคะ หรือว่าจะเรียกว่ายำวุ้นเส้นรวมก็ได้ค่ะ ถ้าแถวบ้านนะคะ เขาจะทำกันตอนมีงานนะคะ งานมงคล งานแต่งงานบวชอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ วัตถุดิบก็จะมีกุ้งแห้ง ปลาหมึกแห้ง ลูกชิ้นไส้กรอก หมูสับ กระเทียมเจียว แล้วก็วุ้นเส้น ขึ้นช่าย มะเขือเทศ มะนาวนะคะ แล้วก็พริกค่ะ เรามาเริ่มกันที่เราจะมารวนหมูสับก่อนนะคะ ใส่น้ำมันลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็นำหมูสับใส่ลงไปค่ะ เราจะรวนหมูสับกับกุ้งแห้ง ปลาหมึกแห้งนะคะ กุ้งแห้งปลาหมึกแห้งเนี่ย เราล้างทำความสะอาดแล้วก็แช่น้ำไว้ให้เขานิ่มนะคะ แล้วก็เราก็หั่นปลาหมึกเป็นเส้นๆค่ะ แล้วก็ลูกชิ้นไส้กรอกเราก็จะรวนพร้อมกันตรงนี้เลยนะคะ ใส่ปลาหมึกกับกุ้งแห้งลงไปค่ะ แล้วก็คนนะคะ คนจนเขาสุกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่ไส้กรอกกับลูกชิ้น แล้วก็เราจะจะปรุงรสตรงนี้นะคะ ใส่ลูกชิ้นกับไส้กรอกลงไปเลยค่ะ ตามสะดวกเลยนะคะ ใครจะใส่หมูยอ หรือว่าไส้กรอกแดงก็ได้ค่ะ ฮอทดอกก็ได้นะคะ เดี๋ยวก็จะปรุงรสนะคะ ผงปรุงรสค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ ซอสปรุงรสค่ะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ ปรุงรสตามใจชอบเลยนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะนำไปคลุกรวมกับวุ้นเส้นนะคะ แล้วก็ปรุงเพิ่มอีกนิดนึงค่ะ แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ เพื่อให้ตัวเครื่องรวนของเราเนี่ยค่ะ มีน้ำขลุกขลิกนะคะ เดี๋ยวตอนที่เราไปคลุกกับวุ้นเส้นเนี่ย เขาก็จะได้พอดีกันนะคะ ชิมได้ตามชอบใจเลยค่ะ แค่ระวังเค็มแค่นั้นนะคะ ถ้าใส่เยอะอาจจะเค็มนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปเติมได้ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จนะคะ รวนเครื่อง ต่อไปเราจะมาลวกวุ้นเส้นนะคะ วันนี้ใช้เป็นวุ้นเส้นไม่ฟอกสีนะคะ จะใช้เวลาลวกนานนิดนึงค่ะ ใครชอบนิ่มก็ใช้วุ้นเส้นแบบที่นิ่มๆได้นะคะ หรือว่าจะเป็นวุ้นเส้นสดก็ได้ค่ะ ลวกวุ้นเส้นพักไว้แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาคลุกเครื่องรอนะคะ นำเครื่องที่เรารวนเมื่อกี้อะค่ะ หมูสับ กุ้ง ปลาหมึก ลูกชิ้น ไส้กรอกที่เรารวนไว้เมื่อกี้นะคะ ใส่ลงในชามผสมค่ะ แล้วก็เติมพริกชี้ฟ้าที่เราโขลกเอาไว้ลงไปนะคะ ความเผ็ดนี่ตามชอบได้เลยค่ะ แล้วก็ใส่หอมแขก แล้วก็มะเขือเทศลงไปค่ะ คนผสมให้เข้ากันนะคะ เติมมะนาวลงไปค่ะ ใช้มะนาวสดนะคะ บีบลงไปอย่างนี้เลยค่ะ ในส่วนรสชาตินี่ชิมใครชิมมันเลยนะคะ ไม่มีส่วนผสมที่ตายตัวค่ะ ขึ้นอยู่กับปริมาณและก็ความชอบนะคะ เราเติมน้ำปลาไปนิดนึงนะคะ เพื่อให้ความหอมค่ะ แล้วก็ผงนัวนะคะ แป้งหวานค่ะ นิดหน่อยก็พอค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปอีกนิดนึงนะคะ ใครมีน้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลปี๊บจะใช้แทนก็ได้ค่ะ อ้าว คนผสมกันนะ แล้วก็ชิมตามชอบเลยค่ะ ถ้าได้รสชาติที่ชอบแล้วก็เอาวุ้นเส้นใส่ลงไปเลยนะคะ กะเอาให้พอประมาณนะคะ ถ้าใส่วุ้นเส้นเยอะไปเนี่ย มันก็จะทำให้จืดนะคะ เพราะวุ้นเส้นเนี่ยเขาจะไปดูดน้ำนะ เนี่ยค่ะ คนผสมกันเลยค่ะ อืม กลิ่นหอมมากเลยนะคะ ยั่วยวนมากเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ขึ้นช่ายลงไปนะคะ ปิดท้ายด้วยกระเทียมเจียวค่ะ โรยกระเทียมเจียวลงไป วันนี้ใช้กระเทียมเจียวแบบสำเร็จนะคะ ไม่ได้เจียวเองค่ะ คนผสมกันเลย ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ยำใหญ่ใส่สารพัดค่ะ นี่เลยนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ฉ่ำๆอย่างนี้เลยค่ะ เดี๋ยวมาลองชิมกันนะคะ